ติดหัวไหมไม่ติดใช่ไหม
สวยไหมจ๊ะ
ไม่ได้เปลี่ยนชุดใช่ไหมชุดนี้ใช่ไหม
ชุดเดิม
เปลี่ยนชุดเดิมค่ะ
ค่ะใครเรียกอ๋อ feel ไม่ร้องเพลงมากวันนี้เป็น feel แบบ
เออ เป็นไหน
อะไร
เป็นไปเรื่อยอยู่แล้ว โอเคนะคะ
มีหลายภาษาเลยแต่หนูเลือกพูดไปเรื่อย
เออ น้องฟรีนจ๋าถือว่าเปิดปีมาก็ปังหมดเลยจับงานแบรนด์ใหญ่เลย ใช่ไหม
ค่ะ
ล่าสุดเพิ่งอะไรนะเพิ่งเป็น brand ambassador ของ
ค่ะ
วาเลนติโน
วาเลนติโน
เป็นยังไงบ้างกับความรู้สึก
ค่ะ โอ้จริงๆรู้สึกขอบคุณค่ะขอบคุณทางแบรนด์ที่นึกถึงกันแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้เป็น
อืม
Ambassador เลยก็จริงๆตอนที่เราไปที่ปารีสนะคะที่ไปดูโชว์ครั้งแรกก็รู้สึกอินมากอินกับศิลปะอินกับความน่าหลงใหลเสน่ห์ของวาเลนติโนอยู่แล้วแล้วพอเป็นโชว์ของ
อืม ค่ะ
Bisquere ครั้งแรกแล้วก็เป็นดีไซน์ใหม่ทุกอย่างมันแบบยิ่งทำให้เราแบบสนใจในสิ่งนี้มากๆแล้วพอ มันเป็นเราเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยค่ะก็ยินดีแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะก็ต้องขอบคุณทางวาเลนติโนมากๆ
เออ อืมถือว่าเปิดปีมาก็คืออ่ะหนึ่งแบรนด์แล้วก็เป็นอะไรนะ
แฟชั่น
ด้านแฟชั่น
โอ้
เออ1 ใน 10
ตอนนั้นที่เห็นข่าวก็ตกใจเพราะว่า จริงๆมันเป็นเราเหรอเรารู้สึกว่าเรายังเป็นตัวเล็กๆอยู่เลยค่ะในวงการสำหรับหนู
เออ
ตอนที่หนูเปิดดูหนูนั่งกินนี้ซุปแกง ตกใจเรากินแกงเห็ดรวมอยู่ แล้วเรา
จริงคนเดียวด้วย
ใช่ แล้วเราเปิดเราแบบฮะหนูก็คุยกับแม่ว่าแบบแม่น้องเป็นอันเนี้ยน้องทำอันนี้ได้อะไรเงี้ยจริงๆก็ต้องยกเครดิตให้
เออ เออ เออ
พี่ๆแฟนคลับพี่ๆ Girlfriend ทุกคนที่ เขา support หนูทุกเส้นทางที่หนูเดินเลยก็รู้สึกแบบดีใจที่มีทุกคนแล้วก็โชคดีมากๆที่
เออ
ทุกคน support แล้วก็รักฟรีนมากๆคือเขาเก่งกันมากเลยค่ะที่แบบว่า ถ้าสมมติมีหนูคนเดียวมันคงไม่ได้เดินมาถึง
อืม
จุดนี้แน่ๆก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนเลย
มันเกินฝันตัวเองไหม
น่ารักน่ารักมาก
มันเกินฝันตัวเองไหมที่แบบว่าเราตั้งไว้ตั้งแต่แรกตั้งแต่เข้าวงการ
ไม่ค่อยฝันอะไรเลยส่วนใหญ่
<laughs> หมายถึงว่า
นอนแล้วหลับ
ไม่ค่อย <laughs>
หลับอย่างเดียวล้อเล่น
หลับอย่างเดียว
ล้อเล่นค่ะล้อเล่นก็ไม่ค่อยคือฟรีนอะเป็นคนอยู่กับปัจจุบันมากๆก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยฝันถึงอนาคตหรือว่าแบบ
อืม
เอาอดีตมาทำให้ทุกข์หรือว่ากังวลกับอนาคตมากเกินไปก็เลยรู้สึกว่าพออะไรที่มัน อยู่ดีๆมัน impact เข้ามาทำให้เราแบบเฮ้ยเราเป็นได้ถึงขนาดนี้เลยเราเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนได้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีมากๆ
แต่กับฟรีนทำอะไรทุกอย่างแฟนๆก็คือ support ทุกอย่าง
อืม
ใช่ไหมคะน่ารักเนาะก็อยากบอกแฟนๆว่าขอบคุณทุกๆการ support เลยแล้วก็รู้สึกโชคดีที่ถูกรักเยอะขนาดนี้แล้วก็อยากแบบตอบแทนทุกคนเลยแบบอยากให้ทุกคนมีความสุขกับทุกผลงานที่ฟรีนได้รับเลย
จะมีโปรเจกต์อะไรกับแฟนๆไหม
โปรเจกต์กับแฟนๆจริงๆคิดไว้ว่าอยากพาไปกินหมูกระทะ
เออ
ใช่แต่ว่า เดี๋ยวลองดูว่ามันทำได้มากน้อยแค่ไหน
ต้องปิดใหญ่ขนาดไหนคะเวลาว่าแฟนคลับ
เพราะว่าแฟนคลับเราเยอะมากนะ
<laughs> อืม ขอไปคิดก่อนได้ไหมคะ
ต้องปิดสักกี่ล้านดีดีกว่า
กี่ล้าน
กี่ร้าน
กี่ร้านอ๋อ
ร้านหมูกระทะ
<laughs> กี่ร้าน
ก็อาจจะร้านเดียวละค่ะพี่ ใช
เออ่
ผัดกันกินหมูกระทะแบบว่า ดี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 อยากกินอยู่
มันถึงขนาดต้องลงทะเบียนแล้วจับฉลากเลย เพราะแฟนคลับเราเยอะ
น่าสนใจเป็น feel ลงทะเบียน
เออ
ใครโชคดีก็กิน
เก้าไก่
อ่า
เออสัก 100ที่นั่งเนาะ
อุ๊ยอยาก
พัน
ทำเยอะกว่านั้น
แฟนคลับเราเยอะเกินเลยนะ
สักพันที่นั่ง
สัก2,000 ล้านที่นั่ง
2,000 ล้าน
ใช่ร้านไหนรับบ้างคะ2,000 ล้าน
1 ล้านเท่ากับ2,000 ล้านที่นั่ง <laughs> อืม
ไม่ได้อะไรเลย จ้ะ
เออก็คือเป็นอีกหนึ่งความคิดที่เราอยากทำ
ก็ อยากทำเพราะว่าแฟนๆเคยแบบเคยแท็กว่าแบบพี่ฟรีนเลี้ยงหมูกระทะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ศิลปินคนอื่นเขาก็เริ่มทำกันเยอะแล้วนะ
จริงเหรอคะ
เออแบบพาไปกินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ใช่
น่าสนใจ
หรือว่าเราจะเปลี่ยนใหม่เป็นชาบูแทน
น่าฟินชอบกินหมูกระทะมากกว่า
อ๋อ ขาดไม่ได้ด้วย
แฟนๆมีเรียกร้องอะไรอีกไหมฟรีนอยากให้เราทำอะไรให้
เออ
อยากทำอะไรให้เหรอคะ มีแต่อะไรแปลกๆใช่
อืมแปลกๆคือ
ซึ่งทำอยู่แล้วด้วย
<laughs>
<laughs> ใช่ไม่ต้องเรียกร้องอะไรเลย
เพราะเป็นอยู่แล้ว
ชีเสิร์ฟอยู่แล้ว
<laughs> เออแปลกๆในที่นี้ของเราคืออะไร
เป็นแบบนี้แหละค่ะพี่
<laughs> ไปถึงยังไงพูดไปเรื่อยอย่างเงี้ย
ใช่เรามีหลายภาษาให้พูดแต่เราเลือกพูดไปเรื่อย
อืมแต่แฟนๆเขาเข้าใจใช่ไหมเวลาเราชีเสิร์ฟ
ไม่แน่ใจ
หรือเขาจะงงๆ
เออ
<laughs> หนูไม่แน่ใจว่าแฟนๆเข้าใจไหมค่ะ
เอออย่างการเล่นมุกอย่างเงี้ยแฟนๆเขา get ไหมอย่างแฟนแฟนอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
เขาเข้าใจหนูว่าทุกคนอยู่ใน rank เดียวกันเป็
<laughs> สิ่งเสมออย่างเงี้ย
น สมมุติเป็นแบบเป็นเพื่อนกันหรือเป็นอะไรกันอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคือเป็นแก๊งที่แบบ คุยกันเข้าใจศีลเสมอกันอยู่อย่างนี้เลย
อ่าหรือมองแฟนคลับเป็นเพื่อนสนิท
แฟนคลับเป็นทุกอย่างเลยค่ะ
เออ
นี่หน่อย
ซีรีส์
ถึงไหนแล้วคะ
ปริศนาสร้างรัก
อ่า
ตอนนี้ก็2,000 ล้านวิวแล้วนะคะใน YouTube
น่าจะสามนะ
สาม
3,000 ล้าน
3,000 ล้าน
4,000 ละ
ดีเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง feedback ดีมาก
พี่ปอดโยก
<laughs>
งงกันละ
ก็จริงๆทุกคนดูสนใจดูเพราะว่ามันน่าดึงดูดแล้วก็เป็นอะไรใหม่ๆที่ฟรีนกับเบกกี้เนี่ยไม่เคยทำใช่ก็
อืม
ตอนถ่ายก็รู้สึกว่าค่อนข้างยากค่ะแต่ว่า หวังว่าตอนถ่ายทำจริงจะได้แบบเวิร์กช็อปแล้วก็ทำการบ้านเยอะกว่านี้
มีอะไรที่กังวล
กังวลเหรอคะน่าจะเป็นบู๊แหละ ของฟรีนนะคะบู๊กับสุขภาพแหละเพราะว่ากลัวว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งสุขภาพเราไม่แข็งแรงอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะบู๊ไม่ถนัด
อืม
หรือว่าจริงๆจริงๆเรื่องสุขภาพสำคัญสำหรับฟรีนมากค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าสุขภาพเราไม่เอื้อต่อการไปทำอะไรมันก็จะแบบ
เออ
มันจะนอยไปเลยทั้งวัน
stand-in สวยๆแบบเราก็ยากนะถ้าจะหา <laughs> ต้องบูแล้วเราไม่ได้บูอะไรอย่างเงี้ยเราต้องใช้ stand-in
เราก็ต้องใช้ความสามารถตัวเองประมาณนึงก่อน
เออ
เราก็ต้อง boost energy ตัวเอง
อืม อันนี้เราลองไปดู research ไหมว่าเราจะต้องบูต้องไปถึงขนาดไหนอะไรเงี้ย
เราเอาหน้าเซตได้เลย
เออ
ใช่เราแค่
เราเน้น
เตรียมหัวใจใช่เตรียมหัวใจเตรียมร่างกายแล้วก็เดี๋ยวไปรอดูหน้าเซตว่าความสนุกจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืมถ้าสภาพร่างกายเรามันบูหนักได้แค่ไหน
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเหรอโอ้โห
หนูอะเป็นคนที่บ่นแบบอ่อนปวกเปียกรู้สึกว่าเป็นคนอ่อนแอแต่ว่าถามว่าอยู่หน้าเซตแล้วก็ให้ทำได้ไหมก็
เออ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  อืม
ทำได้ค่ะแต่ขอบ่นนิดนึง
อืมไหนลองกำหมัดกำหมัด เออ
ไม่ได้กำแล้ว <laughs> ทำไมกำหมัดอะไรแค่เนี้ย
อะไรชกมาชกชกเออนี่ เออก็เป็น feel นี้นะถ้าบู
เป็นมังคุดแมวหรือเปล่าคะ
เออ มันจะเป็นบูแบบคาวาอินะ
น่ารักเนาะ
เออ
น่ารักเกิน
หรือเราไปสั่งร่วมกับเปลี่ยนบทใหม่ ขอบูแบบคิ้วๆแต่ไม่ได้
เหมือนเคยทำแล้วค่ะแต่ไม่ได้อะไรใช่
พูดกลับไม่ให้
ใช่
อืมก็
มันเคยทำแล้วหนูบ่นพี่ฟิวตลอดว่าแบบพี่ฟิวให้น้องพี่ทำอะไรเยอะแยะค่ะเหนื่อยมากเลย
เออเออ
เขาก็บอกว่าฟรีนทำเถอะพี่เชื่อว่าฟรีนทำได้ฟรีนบู๊สวยหนูก็
แต่เราก็ทำออกมาได้ตลอด
ค่ะ ก็พยายามเต็มที่สุดความสามารถเลย
แล้วสุขภาพเรามันมีผลไหมกับการที่เราต้องดูหนัก
สุขภาพมีผลบางทีปวดคอปวด
เออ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 
เพราะว่าเราค่อนข้างป่วย
ปวดหลังปวดอะไรแต่ว่าก็เต็มที่ค่ะเต็มที่เรามีความรับผิดชอบแล้วก็อะไรที่เข้ามาแล้วเป็นโอกาสที่ดีก็น้อมรับหมดเลย พยายาม
แฟนๆที่เราติดตาม
ใช่ค่ะฝากทุกคนติดตามนะคะรอปริศนาสร้างมรณะ
นอกจากอันนี้จะมีผลงานใหม่ๆไหมในปีนี้ที่แฟนๆจะได้เห็นฟรีนบ้าง
ก็ พูดไม่ได้เลย
เพลงมายังเพลงจะมายัง
ก็พูดไม่ได้อีกอยากฟังเพลงอะไรกันบ้าง
เออ อย่างตะเกียที่เราร้องเพลงจีนเมื่อกี้ ฟังมากเลยนะ
จริงไหม จริงไหมคะ
<laughs> ดูมัน
มีไหมมีไหม
เออ
อะไรนะคะ
มีไหมสักหนึ่งบทเพลง
จะมีไหมสักหนึ่งบทเพลงหลังจากนี้
สัญญาไหมคะ
เออ
ไม่รู้ เดี๋ยวรอติดตามรอติดตามค่ะรอติดตาม
ก็ให้เราติดตาม
เดี๋ยวมีอะไรใหม่ ๆ ให้ได้เห็นให้ได้ดูตลอดก็ฝากติดตามด้วย
เพราะว่าได้ข่าวว่าเป็นแนวเต้นด้วยนี่เห็นเอ้ยเออ
แบบโจ๊ะโจ๊ะ
เออ
หนูเหรอ หนูเนี่ยเหรอ
ก็ให้เราติดตาม
ให้เราติดตามค่ะ
โอเคค่ะ
หมดแล้วเหรอ
อินเสิร์ตหมดแล้วหมดแล้ว
เราไม่คุยกันแล้วเหรอ
เธออยากเล่าอะไรล่ะเธอมีอะไรอยากจะเล่า
ไม่ฟิลเหงาเฉย
ไม่รีบกลับบ้านกันเหรอรถติดนะ
ไม่เป็นไร
นะคะ